ไตวายระยะสุดท้ายไม่ฟอกได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะ เมื่อรู้ 3 สิ่งนี้ ข้อแรกนะคะก็คือรู้ผลเลือด เมื่อเราเป็นไตวายระยะสุดท้ายนะคะจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าผลเลือดของท่านอยู่ระดับไหน ไม่ว่าจะเป็นค่าของเสียหรือว่าค่าเกลือแร่นะคะ โซเดียม ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม เพื่อที่จะดูว่าอาหารที่ท่านจะทานทานอย่างไรได้บ้างนั่นเองนะคะ รู้ที่ 2 ก็คือรู้โรคร่วม ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ไขมัน ความดัน หัวใจ เกาต์นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ป่วยไตเสื่อมก็จะมีสาเหตุนะคะ มาจากเบาหวานแล้วก็ความดัน แล้วก็มีโรคร่วมต่างๆ ตามมาอีกนะคะ เพราะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ต้องรู้ว่าท่านมีโรคร่วมอะไรบ้าง ข้อที่ 3 เมื่อรู้ข้อแรกข้อที่ 2 แล้วนะคะว่าผลเลือดเป็นยังไง แล้วก็มีโรคร่วมอะไรบ้าง ก็จะต้องมาเรียนรู้เรื่องอาหารค่ะว่าจะจัดอาหารยังไงให้เหมาะสมกับผลเลือด แล้วก็โรคร่วมนั้นๆนะคะ เพื่อที่จะได้ทานอาหารได้อย่างถูกต้องฟื้นฟูไตนะคะ ให้ไตกลับมาทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามีเคล็ดลับนะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยฟื้นฟูไตอย่างเร่งด่วนเมื่อท่านมีเวลาน้อยแล้วนะคะ ที่จะต้องฟอกไตก็คือสารอาหารเสริมรูปแบบเจลอูมิแล้วก็ฮาร์ดนั่นเองนะคะ สารอาหารทั้ง2ตัวนี้นะคะ สามารถช่วยให้กับคนที่จะต้องฟอกไตนะคะ ชะลอการฟอกไตได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ